คำถามนะครับพี่จอยถามว่า เราควรจะต้องทำอย่างไรครับ ให้คนส่วนใหญ่เนี่ยตัดสินใจ ที่จะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ตัดสินใจลองทำหรือว่าสักตั้งหนึ่ง แต่ว่าตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จเลย เชิญครับ
อย่าว่าแต่คนส่วนใหญ่ตัดสินใจประสบความสำเร็จเลยค่ะพี่กัน
ครับ
ตัวตัวเองแรกๆอ่ะยังไม่เชื่อเลยว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้
ครับ
วันหนึ่งค่ะ ตอนที่เริ่มต้นธุรกิจ จอยได้เข้ามาในงานแบบเนี้ย และเห็นคนหลายคนนะคะ คนนู้นก็ประสบความสำเร็จ คนนี้ก็ประสบความสำเร็จ แล้วเขาก็มีลักษณะเหมือนเราด้วยนะ ไม่รู้ออนไลน์มาก่อน ไม่มีเวลา ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เหมือนเราทุกอย่างเลย แต่เขาประสบความสำเร็จได้ มันเปิดพื้นที่ความเป็นไปได้ของเราว่า เฮ้ย หลายๆคนทำได้ เราก็ต้องทำได้สิวะ จอยกลับไปค่ะ แล้วลงมือทำ action เต็มที่ค่ะ และมันก็ทำให้จอยประสบความสำเร็จได้แบบทุกวันนี้เลย จำไว้เลยค่ะ สูตรลับจอยง่ายมาก จอยจะเรียกมันว่าสูตร สาม เอ A ตัวแรกค่ะ atmosphere บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ที่เห็นคนหลากหลายอาชีพแบบที่เราเห็นวันนี้ทั้งวันเลย เขาประสบความสำเร็จ เขามีวิธีการยังไงบ้าง A ตัวที่สองค่ะ attitude แนวคิดเราเปลี่ยนเราเห็นว่าคนนู้นทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ พอแนวคิดเราเปลี่ยนปุ๊บค่ะ A ตัวที่สามตามมาทันทีเลยค่ะ คืออะไรรู้ไหมคะ action การลงมือทำ วันนี้เชื่อมั่นว่าเราประสบความสำเร็จได้ การลงมือทำเราจะทำแบบเข้มข้น ทำแบบจริงจังมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ จอยดีใจกับทุกคนด้วยค่ะ เพราะจอยเชื่อว่างานงานนี้ค่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนขึ้นแบบหลายๆคนที่ขึ้นมาอยู่บนเวทีแห่งนี้ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับคำตอบนะครับ สาม เอ ใช่ไหมฮะ
สาม เอ ค่ะ
Atmosphere Attitude แล้วก็
และ Action
Action ถ้าคุณมีครบ นั่นแปลว่าจริงๆ คุณสำเร็จไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ที่เหลือคือยืนหยัดกับการตัดสินใจของตัวเองให้นานพอ เท่านั้นเองนะครับ ขอเสียงปรบมือกับบอสจอยครับ